สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาร์ดาราค่ะ
เอาละค่ะเห็นคุณแม่หลายคนนะคะ ถามมานะคะว่าน้ำหัวปลีที่กิฟดื่มนะคะ Mommy Licious Juice เนี่ยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานไหมกิฟจะบอกว่าโอเคสะอาดมากคือเมื่อเราเปิดฝาแล้วนะคะ ยังจะมีนี่นะคะ ฟลอยนะคะ ถึงจะหนานิดนึงนะ แต่ว่าแบบ เปิดง่ายอยู่ ก็เนี่ยนะคะปิดไว้นะให้เรามั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยมากๆนะคะ นี่ทุกครั้งเวลาก่อนกิฟดื่มเนี่ยกิฟก็จะใช้นี่นะคะส้อมนะคะ จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็เปิดนี่เห็นไหมคะ เราจะใช้หลอดดูดก็ได้หรือว่าเราจะเทใส่แก้วก็ได้นะคะ ก็วันหนึ่งก็ดื่มหลายขวดอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนปั๊มนมนะคะ ก่อนปั๊มนมสัก 30 นาทีนะคะ ก็ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าล้นตู้แล้วมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับลูกของเราให้กับตัวเรานะคะ ต้องนี่นะคะ Mommy Licious Juice ค่ะอย่า